สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเลี้ยวซ้ายเข้าซองนะครับก็จะเป็นซองตรงๆนะครับไม่ไม่ใช่ซองที่เฉียงนะนะครับอ่าเป็นซองตรงๆเลยนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าปุ๊บนะครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงเราจะมีวิธีการสังเกตยังไงว่ารถเราเลี้ยวพ้นไม่พ้นอ่านะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์ใช่ไหมครับอ่ากดแล้วยังเอ่ยกดแล้วใช่ไหมครับกดแล้วยังกดแล้วยัง <laughs> ถ้ากดแล้วไปไปดูกันครับ อ่านะครับเราขับรถมานะครับเราจะจอดเข้าฝั่งซ้ายนะครับนี่ครับฝั่งซ้ายมือนะครับเราจะเข้า เอาหน้าเข้านะครับจอดหน้าเข้าฝั่งซ้ายมือเราจะมีวิธีเข้ายังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาครับไปครับนะครับพยายามชิดฝั่งขวานะครับให้ได้เยอะที่สุดนะนะครับ ยิ่งชิดเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะครับ แล้วต่อมาครับเมื่อเพื่อนๆขับมาครับเบรกช้าๆครับเบรกช้าๆนะครับ จุดสังเกตครับให้กระจกมองข้างเลย คันที่จอดอยู่นะครับแล้วให้ตรงกระจกมองข้างเลยมุมตรง ซองที่เราจะเข้านะครับเลยปุ๊บนะครับเลยแล้วหมุนซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วหมุนซ้ายครับนะครับโค้งมาครับโค้งมาปุ๊บนะครับอ่านะครับเมื่อโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พยายามดูพยายามดูรถด้านข้างนะครับว่าเราขนานกับเขาหรือยังนะครับถ้าเราขนานแล้วนะครับคือล้อตรงครับอ่า ถ้าขนานแล้วเราคือล้อตรงครับ แล้วขับมาตรงๆครับอ่าขับมาตรงๆปุ๊บนะครับตรงๆเลยนะครับ ปุ๊บแล้วเราก็หยุดตอนที่นะครับ กระจกมองข้างของเรานะครับเท่ากับกระจกมองข้างของเขาแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่าขยับนิดนึงปุ๊บอ่าโอเคประมาณนี้ครับก็ กระจกมองข้างของเราตรงกับคันที่อยู่จอดอยู่ก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าเมื่อเราจอดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะอ่ะไปดูลงไปดูกันครับ เมื่อเราลงมาดูนะครับด้านนอกนะนะครับเราจะเห็นว่านะครับช่องว่างระหว่างตัวถังรถเรานะครับมีช่องว่างพอให้เปิดประตูได้นะอ่านะครับทีนี้นะครับจอดแบบนี้เราก็จะใช้กระจกมองข้างนะครับในการกะระยะนะนะครับเนี่ยกระจกมองข้างในการกะระยะนะครับเมื่อรถกระจกมองข้างเลยรถมาปุ๊บเราก็หมุนซ้ายเรื่อยๆครับหมุนซ้ายเข้ามาโค้งเข้ามาเราก็ดูว่าตัวถังรถเราตั้งตรงกับเขาได้เมื่อไหร่เราก็คือล้อตรงนะครับถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับโอ้โหพี่ตั้มชอบมากเลยแบบนี้นะครับผมจอดได้แล้วทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆนะนะครับวิธีการที่เราจะเลี้ยวนะครับเข้าซองตรงๆนะฝั่งซ้ายมือนะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆนะครับจะต้องทำนั่นก็คือว่าเราจะเข้าซองซ้ายใช่ไหมครับเราต้องชิดฝั่งขวาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อเวลาตีวงเนี่ย รถเราจะได้ตั้งตรงกับซองได้มากที่สุดนะครับไม่ว่าพื้นที่ในการ เลนในในการวิ่งเนี่ยนะครับมันจะเยอะ มากน้อยแค่ไหนชิดฝั่งขวาให้ได้เยอะที่สุดครับนะครับเมื่อเพื่อนๆชิดฝั่งขวาเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาครับนะครับเมื่อเพื่อนขับรถมาปุ๊บรถเรานะครับเข้าไปใกล้คันที่อยู่เข้าไปใกล้ซองที่เราจะเข้าใช่ไหมครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับเราเบรกช้าๆครับ เบรกช้าๆเบรกช้าๆแล้วสังเกตกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับให้เลยคันที่จอดอยู่นะนะครับให้เลยมาปุ๊บนะครับให้เลยมาแล้วสังเกตดีๆครับว่ากระจกมองข้างเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงกลางซองพอดีนะครับพออยู่ตรงกลางซองปุ๊บเราหมุนซ้ายครับหมุนซ้ายหมุนไปเรื่อยๆครับหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆปุ๊บนะครับรถมันจะโค้งมานะครับมันจะกวาดเข้ามากวาดเข้ามากวาดเข้ามาครับเพื่อนๆดูดีๆนะนะครับพอกวาดเข้ามาเนี่ยพวงมาลัยเราหมุนเราหมุนหมดใช่ไหมครับเราค้างไว้ครับค้างไว้ปุ๊บนะครับแล้วทีนี้เราสังเกตด้านข้างครับ ว่าเราขนานกับคันที่จอดอยู่ด้านข้างไหมนะครับถ้ามันขนานปุ๊บเนี่ยอ่าเราก็เบรกช้าๆครับแล้วคืนล้อตรงครับ ช่วงที่คืนล้อตรงนะครับเพื่อนๆจะปล่อยรถไหลแล้วคืนปุ๊บหรือว่ารถจะหยุดนิ่งแล้วคืนทีเดียวก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจไม่ชัวร์ก็หยุดรถก่อนแล้วก็คืนล้อตรงแล้วค่อยเดินหน้าตรงไปนะครับอ่านะครับเดินหน้าตรงไปเสร็จแล้วนะครับข้อต่อมาครับเราจะหยุดเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าด้านหน้าเราไม่รู้ว่ามันมีสิ่งกีดขวางอะไรไหมมีอะไรไหมนะครับเราก็ไม่รู้ไงครับ เราก็ใช้กระจกมองข้างของเรานะครับเท่ากับกระจกมองข้างของคันข้างๆนะครับถ้ากระจกของเราเท่ากับกระจกคันข้างๆของคันที่จอดอยู่นะครับถ้ามันเท่ากันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเหลื่อมล้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะไม่ใช่แบบพี่ตั้มครับมันเลยไม่ได้ครับต้องตรงแนวต้องตรงแนวไม่เป็นไรครับเอาคร่าวๆครับเอาใกล้เคียงใกล้เคียงนะนะครับพอได้นะครับเอาใกล้เคียงพอนะครับพอใกล้เคียงปุ๊บอ่ะเราก็จอดใส่เกียร์พีลงไปทำธุระได้เลยนะอ่าแต่อีกแถมอีกนิดนึงครับนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับ ลงจากรถแล้วนะครับก็เดินดูสักหน่อยหนึ่งครับว่าเอ๊ะระยะห่างประมาณนี้เท่าไหร่อะไรยังไงเราจะได้จำได้ว่าอ๋อเราจอดเบียดซ้ายเกินไปรถจอดห่างจากซ้ายเกินไปมีระยะห่างมากเกินไปแล้วคันที่เข้ามาจอดด้านข้างอาจจะจอดไม่ได้นะครับเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเราจอดเป็นยังไงบ้างนะนะครับก็คือเป็นการเช็คผลเองครับว่าเราจอดเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อเช็คผลเรียบร้อยแล้วอ่ะเราโอเคแล้วเราโอเคกับผลการจอดของเราหรือว่าถ้าไม่โอเคมันเอ็นนิดเบี้ยวหน่อยอ่ะเราก็ค่อยปรับแก้ในคราวหน้านะครับเราก็จะจำได้ว่าเฮ้ยฉันคืนพวงมาลัยเร็วไปนะฉันคืนพวงมาลัยช้าเกินไปนะครั้งต่อไปก็จะทำให้เพื่อนๆขับรถได้คล่องขึ้นดีขึ้นนะอ่านะครับทีนี้นะครับแถมอีกนิดนึงครับเวลาถอยออกจากซองนะครับ รถฝั่งซ้ายมีรถฝั่งขวาไม่มีเวลาถอยออกจากซองนะครับเราถอยมาปุ๊บให้กระจกมองข้างตรงกับประตูของคนขับฝั่งฝั่งนู้นนะฝั่งที่จอดอยู่นะครับเมื่อตรงปุ๊บเราหมุนซ้ายให้หมดครับแล้วถอยมาแล้วมองข้ามไหลไปด้านหลังนะดูว่ามีรถมาไหม ถ้ามีรถมาเบรกก่อน หรือจะเดินหน้าพวงมาลัยยังค้างอยู่นะแล้วค่อยเดินหน้าต่อไป หรือถ้าเพื่อนๆดูแล้วอ่าไม่มีรถมาปุ๊บก็ถอยยาวๆได้เลย ถอยยาวๆมาปุ๊บนะครับแล้วก็มองข้ามไหล่ไปนะ ดูดีๆครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังก็ดูกล้องมองหลังด้วยนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายดูดีๆครับว่ามีรถมาไหม ถ้าสะดวกไม่มีรถมาปุ๊บเราก็ถอยยาวๆ พอรถนะครับเราเราถอยมาอย่างนี้ใช่ไหมพอถอยมาตั้งตั้งฉากกับรถที่จอดอยู่ปุ๊บอ่าเราคืนล้อตรง แล้วก็ใส่เกียร์เดินหน้าเดินไปได้เลยนะอ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ คิดว่าอ่าพี่ตั้มมันชอบมากเลยทริคนี้ผมยังไม่เคย ผมขับทีไรเข้าไม่ได้สักทีนะครับ ชอบเลยคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆครับ กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเลี้ยวเข้าซองนะครับอ่าโดยเลี้ยวเข้าฝั่งซ้ายมือครับนะครับ วิธีการเลี้ยวก็ง่ายแสนง่ายครับเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้นะครับ วันนี้ผมนำทริคมาบอกแล้วนะครับ โดยการใช้กระจกมองข้างในการกะระยะนะนะครับ ก็หวังว่าทริคนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เวลาไปจอดตามห้างต่างๆนะครับ แล้วนะครับเข้าซองนะครับรถเขาหันหน้าเข้านะครับ เราก็จะจอดหันหน้าเข้าด้วย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะกะระยะยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับงงสงสัยสอบถามเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมมี Facebook กลุ่มนะนะครับ เข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามกันครับปัญหาการขับรถ ผมติดตรงนี้ผมจะแก้ยังไงผมมีวิธีแก้ปัญหาอย่างนี้ไหมนะครับก็เข้ามาจอยกันเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ